รายการ Artshows By KURplus อี พี นี้เราพาทุกคนมาอยู่กันที่หมู่บ้านทิพวรรณเทพารักษ์จังหวัดสมุทรปราการค่ะ เราจะพาท่านผู้ชมทุกคนไปร่วมพูดคุย และทำความรู้จักกับนักเขียนนักประพันธ์ และศิลปินแนวกึ่งนามธรรมตามมาเลย
ตอนนั้นลูกยังไม่เกิดมั้งฟ้าเมืองไทยเนี่ยดังมากพอจากฟ้าเมืองไทยลงต่อไปไปลงชาวกรุงหนังสือชาวกรุงนะสยามรัฐสัปดาห์วิจารณ์ไปเรื่อยเลยหนังสือสตรีสาร
โอ้ย
เออเป็นหนังสือที่เดี๋ยวนี้เลิกไปหมดแล้วรุ่นหลังนี่ไม่รู้จักแล้ว
อืม
แล้วก็ไปเขียนลงรนา เขียนลง ขวัญเรือนคุณรสตรีสกุลไทย
โอ้
เขียนหมายนิยสารเกือบทุกฉบับในประเทศไทยตอนนั้นนะนะ ลุงเขียนลงหมดอ่ะเป็นเขียนเรื่องสั้นต่อไปก็เปลี่ยนเป็นเขียนนวนิยาย รูปเป็นแนวนี้แนวไหน
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นแนวอะไรเหรอคะ
ก็เขาเรียกนามธรรมไง
กึ่ง อ่า
แต่ทำเองนะ <laughs>